สวัสดีครับ อู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับ ก็วันนี้เป็นวันจันทร์นะที่สี่นะครับพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เป็นเวลาประมาณสี่โมง เจ็ดนาทีนะครับสี่โมงเย็นนะครับเจ็ดนาทีพอดีช่วงเช้าไม่ได้ออกนะ ก็ขออภัยนะครับ วันนี้มา EP สามนะครับ เป็น อี สามเก้า อะไหล่มาบางชิ้นแล้วต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆนะครับของ บี เอ็ม ดับเบิลยู อี สามเก้า ท่าตะโกนครสวรรค์นะครับ นะเราเริ่มกันเลยครับนะล็อกประตูนะครับ หน้าซ้ายนะครับที่ไม่ทำงานครับ นะ เราสั่งมือสองมาให้เรียบร้อยนะครับนะตอนนี้เทคเกอร์ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะอันนี้เป็นของเก่า นะหน้าตาแบบนี้ครับ นะครับระบุไว้เลยฮะหน้าซ้าย นะครับล็อกประตูหรือกลอนประตูนั่นเองนะเวลาเรากด ล็อกนะฮะล็อกมันก็จะลง แต่เวลาเราเปิดล็อกนะทั้งสามบานมันล็อกมันก็จะเด้งขึ้น นะแต่หน้าซ้ายนะครับ ด้านหน้าซ้ายไม่ยอมนะล็อกไม่ยอมดันขึ้นนะครับเนื่องจากมอเตอร์นะ หมดแรง นะเนื่องจากอายุการใช้งานนะครับเป็นสิบปีนะครับก็ทำการเปลี่ยนมือสองนะครับ ก็ราคาย่อมกว่านะครับ มือหนึ่งตกประมาณ สามหมื่น กว่าบาท นะค่อนข้างแพงเหมือนกันนะในล็อกประตูนะครับก็มาแล้วนะครับหนึ่งชิ้นนะครับ นะอ่าล็อกประตูทำหน้าที่ก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วคือล็อกประตูเวลาเราปิดประตูปุ๊บเขี้ยวตัวนี้จะเข้าไปล็อก นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะเวลาเราปิดประตูปุ๊บเขี้ยวนี้ก็เข้าไปล็อก นะสมมุติว่า อ่าผมล็อกแล้วเนี่ย เห็นไหม มันก็จะไม่ออกถูกไหมครับ นะก็จะมีกลไกนะครับ ที่อยู่ด้านในนะอย่างเงี้ยฮะ นะเป็นตัวเปิด นะ ล็อกปิดล็อก นะข้างในก็จะมีกลไกครับนะโดยมีมอเตอร์เนี่ยผลักดัน ให้ ทิศทางล็อกเนี่ย ขึ้นหรือลง นะหรือกดล็อกหรือปลดล็อกนะครับก็คืออยู่ในนี้นะ นะเท่าที่ท่านเห็นนี่แหละครับ นะก็ไม่มีอะไรนะมันไม่มีอะไร พิเศษนะครับนะส่วนที่เปิดประตูก็จะอยู่ในพวกแง่ร่องแบบนี้ครับ นะเป็น mechanic ทั้งหมดนะเป็นกลไกนะครับ นะ ก็ แล้วแต่นะ ท่านไหนที่ใช้เยอะนะหรือใช้น้อย นะก็ขึ้นอยู่กับ การใช้งานของท่านนะครับนะ ลองปลดนะเนี่ยฮะปลดแล้ว สมมติว่าเราปิดประตูใช่ไหมครับ นะล็อกมันก็จะล็อกแบบนี้ครับดูในห่วงนะ เห็นไหมมันจะมีห่วงนี้เข้ามาล็อก นะทำให้ ขอของประตูนะครับล็อกอยู่ในนี้ประตูก็ไม่สามารถจะเปิดได้ครับ นะ นะเมื่อท่านมือดึงมือประตูเปิดในล็อก ก็เหมือนท่านมาเตะกลไกตัวล่างนี้ ไอ้ตัวนี้ก็จะสวิงหลบไป นะเพื่อเปิดล็อกอ่ะท่านดูนะครับ แค่นี้เองประตูก็ออกแล้ว นะกลไกจะทำหน้าที่แบบนี้เพียงแต่ว่า อ่าระบบล็อกเนี่ยครับในในตัวเนี้ย นะก็จะเชื่อมโยงไปหาปุ่มล็อกบนข้างประตูเราด้วย แล้วด้านในก็จะเชื่อมไปหา เฟืองล็อกด้านในด้วยนะเพื่อให้เตะ ล็อกในทำงานอัตโนมัตินั่นเองนะโดยที่ผู้ขับขี่บังคับล็อก นะถ้าฝั่งประตูขับกดลงปุ๊บอีกสามบานก็ต้องลงตาม ด้วยคำสั่งของฝั่งคนขับ นะเขาจะให้ฝั่งคนขับไว้เป็นเมน นะเวลาคนขับต้องการล็อก ก็สั่งมาจากฝั่งคนขับ นะครับหรือปลดล็อกก็สั่งปลดมาจากฝั่งคนขับ นะครับส่วนถ้าเราขึ้นรถแล้ว ล็อกประตูมันโดยที่คนขับ ล็อกให้เราแล้วใช่ไหมครับทั้งสี่บาน สมมุติท่านไหนจะต้องการลงเลย นะถ้าบอร์ดเขาอนุญาตให้ท่านเปิดได้ท่านก็แค่ดึงแง่ล็อกตัวนี้แหละครับ นะอ่าสมมติผมล็อกใหม่ นะถ้าท่านมือดึงในประตูเพื่อจะเปิดรถลงล็อกตัวนี้ก็จะทำงานเลย นะครับ นะโดยสั่ง ให้ท่านลงไปเลย นะครับเพราะนั้นมันมันจะทำงานสองหน้าอ่าสมมุติผมล็อกแล้วนะครับพอผมล็อกแล้วปุ๊บผมกดล็อกตัวนี้ ล็อกแล้ว นะคุณจะมาดึงแง่ล็อกเปิดประตูตัวเนี้ย มันก็ไม่ออกอะไรไหม เห็นไหมฮะ อ่าตัวนี้ไม่ดีดแล้ว ท่านดูฮะ เห็นไหมฮะไม่ดีด นะคนขับอนุญาตแล้วครับล็อกนี้ก็ลงมา เห็นนะล็อกนี้ลงมา ตึ๊กลงมาฝั่งนี้ ก็ล็อกนี้ก็จะดีดแล้วครับถ้าท่านเปิดออกจากในรถ โอเคนะนะล็อกก็ทำกลไกแบบนี้ครับข้างในมีสปริงอะไรที่มันตัวเล็กๆฮะ นะวางซ้อนกันอยู่ถ้าสปริงหักก็ไม่ดีดกลับอะไรสารพัด นะครับส่วนในนี้ก็จะมีเฟืองพลาสติก หรือเฟืองทองเหลือง นะเพื่อทำการหมุนให้ คันโยกเนี่ยเปลี่ยนทิศทางเท่านั้นเอง จะได้เปิดล็อกกับปลดล็อก นะโดยใช้คำสั่งไฟฟ้า ใช้ไฟฟ้าวิ่งเข้ามานะในนี้ยังมีปลั๊กอยู่ นะใช้ไฟฟ้ามาปั่นมอเตอร์ ใช้แรงของเฟืองมอเตอร์ ไปปรับเปลี่ยน mechanic นั่นเอง พูดง่ายไฟฟ้าคุม mechanic ในระบบล็อกประตู นะครับ นะไฟฟ้ามาสั่งให้ล็อก นะส่วนจะเปิดไฟฟ้าก็สั่งให้เปิด ให้ปลดล็อกท่านถึงจะเปิดด้วย manual นะออกจากรถได้ก็คือตัวนี้ นะอันนี้ล็อกมือเรา นะล็อกตัวนี้เชื่อมโยงไปกับมือเปิดด้านในประตูเรากับมือเปิดด้านนอก นะเชื่อมโยงกันสองตัวนี้ทำงานพร้อมกัน โอเคนะครับก็จบไปนะ ก็เหลืออีกหนึ่งรายการนะครับกรอบใหม่นะครับที่แตกอันนี้ของเก่าของใหม่ใส่ไปแล้วแตกตรงนี้ครับ แตกตรงนี้นะ แตกออกจากกันเลยฮะท่านเจ้าของรถรู้นะเป็นคน บอกให้ทางเราเปลี่ยนให้หน่อยนะครับเราก็เอาแต่กรอบมาแล้วนะครับใส่ไปเรียบร้อยนะครับ นะอันนี้เป็นของเก่าของท่านนะท่านเจ้าของรถดูตามไปด้วยนะฮะ นครสวรรค์ครับมาแล้วฮะใส่เรียบร้อยนะครับเป็นกรอบนอกเรือนไม้ฮะ นะตรงนี้ก็จะเป็นเรือนไม้ เป็นจอเรือนไม้นะครับที่ท่านดูความเร็วอะนะครับ นะ ก็ มันหักแล้วมันก็ย้อยลงมานะครับ เจ้าของรถก็เลย นะ ให้เปลี่ยน นะมาเรียบร้อยโอเคครับรายการที่สองนะรายการที่สามมานะครับ แผงบังโคลนล้อหลังทั้งซ้ายทั้งขวานะครับนี่ยังไม่ได้ตัดนะฮะเขาห่อมาเลยเดี๋ยวผมจะลอง ลองกรีดดูนะเป็นมือสองนะ ก็มาทั้งคู่เลยครับ นะลูกค้าน่าจะหยอดกาวแล้วครับเดี๋ยวผมแกะเลยนะ นะเป็นอะไรยิบยับนะครับวันนี้นะ นี่ครับมีรอยครูดเล็กน้อยนะก็มีบ้างนะครับนะมีกา บี เอ็ม ดับเบิลยู ตรงนี้ครับ ของลูกค้าหักตรงนี้นะฮะ แล้วเขาหยอดกาวมาตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับอันนี้ข้างขวา อันนี้ข้างซ้าย นะข้างในฮะไม่มีรอย เชื่อมพลาสติกมาไม่มีนะครับไม่มีรอยหยอดกาวมาเป็นมือสองจากนอกครับ นี่ครับตีกามาเลยครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ฮะทั้งสองชิ้นเลยนะครับ ชิ้นนี้ด้วยฮะ นี่ครับ มีกา บี เอ็ม อยู่ นะครับชิ้นนี้ก็มีรอย ลุยกาวลุยอะไรมาเนี่ยครับ เหมือนลุยยางมะตอยถนนนะ คงมาจากเมืองนอกแหละครับติดมาเลยนะครับเพราะตรงนี้ยังไงก็เปิดที่โคลนตลอดอยู่แล้ว นะแต่ไม่มีรอยเชื่อมพลาสติกมานะครับ นะเป็นแท้ติดรถแหละครับ ตรงรุ่นนะ อี สามสิบเก้า โอเคนะครับสรุปมาแล้วนะฮะ ก็ <laughs> ทำหน้าที่คอยบังขี้โคลนนะครับเวลาวิ่งเหยียบน้ำ ลุยฝนตก แล้วก็มีทางที่มันเฉอะแฉะ นะตัวนี้ก็จะบังไม่ให้ขี้โคลนมาติด ชายล่างของกันชน นะครับคอยบังไว้ นะไม่ให้สลัดเปื้อนนะครับถ้าน้ำที่มันดีดมามันก็ติดติดบังโคลน บางคนก็ดักไว้นะถ้าไม่มีชิ้นนี้ นะน้ำมันก็จะทะลุออกมา โดนทางด้านข้างกันชนของท่านนะ เวลาวิ่งเวลามันก็จะเป็น ที่โคลนมันก็เป็นเป็นสายไป นะดูแล้วเถอะนะเพราะนั้นใส่ตัวนี้ไว้ก็ช่วยได้ ให้รถเนี่ย ขี้โคลนจะได้ไม่ไปติดที่กันชนง่ายๆนะจะได้ดู อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ตลอดไม่เลอะ ไม่เลอะเทอะนะเอาง่ายๆนะ เอาคู่นี้ครับมาแล้วซ้ายขวานะ พอเดี๋ยวผมวางนิดนึง อ่ะผมสลับถลับไปอีกตัวหนึ่งนะครับ ล็อกอีกตัวก็มาแล้วครับมือสองนะ อี สามสี่ นะ หน้าซ้ายเหมือนกัน หน้าซ้ายนะ ของคันสีดำนะครับที่มาทำกับผมเพิ่งซื้อรถมาแล้วอยู่กับเรา สิบหก สิบเจ็ด อี พี แล้วครับ นะที่เพิ่งเสร็จไปทำชุดใหญ่ไป สี่สิบห้าสิบ รายการนะเนี่ยก็ล็อกอีกรายการหนึ่งนะครับ คนขับสามารถกดล็อกได้แต่เวลาจะออกจากรถล็อกไม่ยอมดีดขึ้นซะแหละ นะแล้วก็อาสองส่วนคันดำเนี่ยฮะขออภัยผู้ผิดคันนี้ เวลากดล็อกล็อกไม่ลงด้วย สมมุติจะลงจากรถใช่ไหมครับต้องเดินมาล็อกฝั่งซ้าย หรือไม่ล็อกไว้ก่อนลงรถเลยเพราะว่าล็อกนี้ไม่ขึ้นไม่ลงเลยพูดง่าย นะครับจึง สั่งมาเลยครับนะให้เราเปลี่ยนเดี๋ยวนัดเข้ามาใส่นะตอนว่างลูกค้าก็ยังไม่รับสายเหมือนกัน นะเดี๋ยวถ้าท่านดูอยู่ก็รับสายหน่อยนะ เพราะว่าล็อกประตูหน้าซ้ายท่านมาแล้วเดี๋ยวว่างเข้ามาใส่นิดหนึ่ง นะครับคุณอานะฮะที่ เอฟ ซี เราด้วยนะ คันนี้สีดำ อี เอ็ม สี่ นะครับเพิ่งเสร็จไป โอเคนะครับ นี่ขั้นรายการนะครับส่วน อี สามสิบเก้า ท่าตะโกนะครับมาอย่างนะ ตัวนี้ไม่มีเทียบนะผมเลยเบิกศูนย์มาเลยครับ บี เอ็ม นะเป็นยางที่อยู่ในเบ้า กันกลิ่นนะฮะหรือกันฝุ่น หรือกันกลิ่นนะฮะตรงที่เราเติมน้ำมันท่อเติมน้ำมันที่เด็กปั๊มต้องเปิดฝาออกมาแล้วก็เติม ใส่หัวจ่ายน้ำมันนะเติมเข้าไป ยางตรงนี้จะล้อมรอบอยู่ นะเกาะอยู่กับตัวถัง นะส่วนเบ้าด้านในนี้ก็จะแนบอยู่กับ ท่อทางเข้าของน้ำมัน ท่อทางเติมน้ำมันนั่นเองนะ พูดพูดง่ายๆคุมๆนะครับก็คือ ท่อทาง เข้าของการเติมน้ำมันก็ว่าได้นะ นะก็คือยางชิ้นนี้ครับเบิกศูนย์มาเลยนะ ของเดิมมันขาดครับเนี่ย อันนี้ใหม่ฮะอ่อน นะ นะนุ่มมากครับบิดเบี้ยวได้เลยไม่มีหักนะเนี่ยของใหม่ ไม่ใช่ของเก่านะ นะแล้วก็ไม่มีรอยขาดด้วยครับ นะของใหม่ก็จะ ถ้าดมมันก็จะมีเหมือนกลิ่นยางแล้วก็มีแป้งขาวๆเนี่ยโรยมาด้วย นะแสดงเป็นของใหม่ครับด้านในด้วย นะครับตรงนี้ก็จะตีกา บี เอ็ม มาเลยครับแล้วก็มี number เนี่ยครับ ไม่รู้เห็นไหมเนี่ยฮะกา บี เอ็ม แล้วก็ number serial number นะก็เป็นแบบนี้ครับ นะ ก็ไม่มีอะไรฮะร่องตัวนี้ก็เข้าไปติดอยู่กับคัสซีตัวถัง นะ แล้วก็สวมเข้าไปแบบนี้ครับ แล้วปากปากท่อเหล็กก็ยื่นออกมาหน่อยหนึ่ง เราก็เติมน้ำมันช่องนี้ครับช่องเติมน้ำมัน ท่อช่องเติมน้ำมันนั่นเองทุกอย่างนี้ถ้ามันขาดนะครับกลิ่นมันจะเข้าไปในรถได้ นะมันจะอวนเข้าไปในรถกลิ่นด้านนอกอะหรือกลิ่น ไอน้ำมันที่อยู่ด้านนอกก็ได้เพราะฝาถังน้ำมันจะต้องมีรูด้วย นะมีไอน้ำมัน อ่าที่จะแทรกตัวเข้าไปได้หรือ หรือควันอะไรที่มันถูก อ่าซึมเข้าไป กลิ่นก็จะเข้าในรถได้ นะทั้งกลิ่นทั้งทั้งน้ำต่างๆนะน้ำที่เราล้างรถอะไรต่างๆก็จะเข้าไปได้ด้วยเพราะนั้นเขาจะมียางกันไว้อยู่ ครับท่อเติมน้ำมัน ท่อทางเข้าน้ำมัน เชื้อเพลิงนะครับ หน้าที่เขาก็มีแค่นั้นครับกันน้ำกันฝุ่น กันกลิ่น นะกันน้ำแล้วก็กันกลิ่นได้ด้วย นะก็โอเคนะครับวันนี้มีเท่านี้ละ นะพอดีเมื่อวาน สองวันผมหยุดเสาร์อาทิตย์ไปกรุงเทพมาใช่ไหมไป แถวบรรทัดทองนะแถว เขต ถนนบรรทัดทองนะฮะต่อมาจากหลังจุฬานะครับ นะซอยจุฬามาถึงกันหมด นะถักกันเป็นใยแมงมุม ก็มีงานเขาปิดถนนฝั่งหนึ่งก็เลยพาลูกไปเดิน หาอะไรทานเท่านั้นเองฮะก็ไม่ได้มีอะไร ที่มันพิเศษอะไรมากมาย มีแต่คนเยอะนะฮะต่างชาติเยอะ นะครับเพราะว่าตอนนี้ถนนบรรทัดทองเส้นนั้นจะเป็นแหล่งของกินแล้ว นะครับ นะลองจากเยาวราชแล้ว มาใหม่นะเยาวราชหาที่จอดรถไม่ค่อยได้ นะครับแล้วก็ค่อนข้าง เก่าแล้วนะนานแล้วอยู่มานานแล้ว นะตอนนี้เขาไปบรรทัดทองกันหมดแล้วนะท่านไหนที่เข้ากรุงเทพยามราตรี นะสี่ประมาณก่อนห้าทุ่ม นะครับไปจอดรถได้เลยหาที่จอดรถเสียค่าฝากที่จอดรถ นะครับ ชั่วโมงละยี่สิบหรือเท่าไหร่ผมไม่มั่นใจนะลองไปดูครับ นะไปจอดแล้วก็เดินนิดหนึ่งหาของกินครับตลอดแนวฮะ เลือกเอาเลยครับ นะร้านเป็นตึกสองฟากทางครับแล้วก็ในซอยก็มีอีก นะครับกลางคืนก็ เขาก็รองรับทุกวันนะจันทร์ถึงอาทิตย์อะครับ มีทุกวัน นะเพียงแต่คนจะเดินมากเดินน้อยแล้วแต่ ตรงนั้นก็ส่วนมากจะเป็นพวกนักศึกษา นะครับเพราะมันอยู่ใกล้จุฬา นะครับ ก็เดินกินขนมปังกินอะไรกัน นะกินหม่าล่ากันกิน อะไรกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กฮะอายุน้อยเขากินกันนะนะก็ลองดูนะครับท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดแล้ว ผ่านกรุงเทพมาแล้วก็เออแวะทานก่อนแล้วก่อนกลับต่างจังหวัดก็ลองแวะดูบรรทัดทองน่าจะมีที่เดียวแหละถ้าท่านไม่ไปห้างสรรพสินค้า นะครับถ้าเบื่อห้างก็ไปเดินแบบนี้ครับนะผมไปบ่อยนะไปบ่อยมากนะ เพราะบ้านเจ๊กุ๊กอยู่แถวๆนั้น ก็เลยไปบ่อยนะครับ แล้วเขามาแรงนะ ที่บรรทัดทองนะก็ร้านเริ่มเปิดขึ้นตกแต่งกันใหญ่เลย นะครับเป็นแหล่ง แหล่งของกินนะพูดง่ายๆนะ ที่มาใหม่ นะครับ ก็ คงไม่มีอะไรวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะผมสั่ง ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า ไปแล้วนะครับที่มอเตอร์เกียร์นะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ของคงมาลูกค้าอนุมัติแล้ววางเงินแล้ว วางเงินเมื่อสักครู่เนี่ยผมก็สั่งเลย นะพรุ่งนี้คงได้เอาออกมาให้ท่านดูว่า ก้อนมอเตอร์หน้าตาแบบไหนเป็น มอเตอร์ control เกียร์ นะครับนะซึ่งทำงานระหว่าง ไฮบริด กับเครื่องยนต์ร่วมกัน ผสมผสานกันนะต้องมีมอเตอร์ตัวนี้อยู่ในชุดเกียร์ นะครับเพราะนั้นก็ไม่มีนะไรคันอื่นก็จบไปแล้วสองหนึ่งหนึ่งยังไม่มารับรถ ที่หนูกัดสายไฟ วันนี้มีเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับบันหมี่ ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า ครับ เพิ่งมาเมื่อสักสองชั่วโมงเนี้ย ก็เดี๋ยวผมไปถ่ายที่รถให้ อี พี หนึ่ง อาการความร้อนขึ้นสุดหนึ่งร้อยยี่สิบเลย นะแต่แท็กเกอร์คงไม่ได้ถ่ายไว้ นะเขามาจอดแล้วสุดเลยผมรีบดับสวิตช์ สรุปว่า ดูจากการประเมินเบื้องต้นตอนนี้ยังไม่ได้เอานำคอมเข้าไปเช็คผมว่าปั๊มน้ำหยุดทำงาน ปั๊มน้ำไฟฟ้าเป็นเครื่องรหัสสองเจ็ดสี่ เอ็ม สองเจ็ดสี่ ไม่บิดนะครับตัวน้ำมันล้วนนะครับ ก็พัดลมทำงานดีสุดรอบได้ยินเสียงเลย แต่น้ำกำลังเดือดออกจากกระปุกเลยน้ำกำลังดันดันเลย ท่อเนี่ยเป่งเต็มที่เลย นะท่อนี่ยืดเต็มที่เลยเอามือไปจับนี่เต็มที่นะ ก็ตอนนี้พักรถไว้แล้วนะครับเดี๋ยวไปถ่ายให้เลย นะครับแล้วก็เดี๋ยว อาจจะแจ้งว่าเกิดจากสาเหตุอะไร นะครับ ส่วนน้ำไม่ลดระดับเทสแล้วไม่มีรอยรั่ว นะจึงสันนิษฐานว่าปั๊มน้ำน่าจะหยุด ทำงาน แต่ตอนเช้าเขาออกมาจากบ้านหมี่ทำธุระได้เขาก็บอกแอร์เย็นมากนะ ล่าสุดที่ทำแอร์กับเราไปคันนี้ เขาแอร์เย็นเจี๊ยบเลยหนาวมากเขาบอก พอพอมาโรงพยาบาลเสร็จออกจากโรงพยาบาลเท่านั้นแหละ ความร้อนขึ้นเลยครับก็จากโรงพยาบาลลพบุรี ห่างจากอู่ผมหนึ่งกิโลหนึ่งกิโลกว่าๆเขาเลยแวะมาเลย นะครับ นะแวะมาเลยไม่ไม่ตัดสินใจว่าไปต่อรูป หม้อน้ำมันขึ้นที่จอแล้ว แต่ไฟแดงมันยังไม่ขึ้น นะครับเพราะว่าคนขับรถเขาเคยแต่ขับรถญี่ปุ่น แล้วถูก ไหว้วานให้มาขับคันนี้พาคนเจ็บมาหาหมอ เขาก็เลยไม่มีความรู้เรื่องเบนซ์หน้าจอมันขึ้นรูปน้ำเขาไม่ยอมจอด พอไม่จอดเขาขับมาเรื่อยๆใช่ไหมฮะไฟแดงมันขึ้นเลยขึ้นไปร้อยยี่สิบเลยความร้อนขึ้นสุดเลย red line เลย เขาจึงประคองรถเนี่ยกลับมาหาผม แวะมาหาผม นะ ก็มันสุดไปแล้ว แต่เบนซ์ดีนะ สุดไปแล้วน้ำก็เดือดเดือดน้อยนิดเดียวไม่มากเดือดปุดปุดปุดแล้วก็ น้ำก็ออกจากกระปุกมาพัก ผมไม่รีบเอาพัดลมมาอัด แล้วค่อยคลายฝากระปุกข้างน้ำให้ความร้อนมันระบายออกมาให้เร็วที่สุด นะเพื่อฝาสูบจะได้ไม่โก่ง นะเราจะได้แก้ตามอาการไป นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังที่รถ ว่าหน้าตาเป็นยังไง หน้าตารถเป็นยังไง นะและ ต้องทำยังไงต่อนะครับอาการความร้อนขึ้นสุดส่วนมากแล้วถ้าเกิดว่าเราไป ตรวจเช็คในอู่ที่ไม่ค่อยซื่อตรงเท่าไหร่เขาก็จะยกฝาสูบท่านฝาโก่งแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่า โดยมากจะเป็นอย่างนั้น นะครับแต่อันนี้เขาเป็นลูกค้าประจำเรา ถูกไหมฮะ เหมือนสโลแกนที่ผมบอกอะไรนะ อ่าถ้าเกิด มีช่างประจำ นะช่างประจำจะไม่มีวันทรยศท่าน นี่แหละ มันหมายถึงข้อนี้แหละที่ผมบอกท่าน นะและคันนี้ก็เข้ามา ตามใบสั่ง นะตามใบสั่ง ก็ ถ้าฝาไม่โก่งก็เดี๋ยวดูว่าเป็นที่ปั๊มน้ำไหม นะครับก็ทำตามอาการไป นะเราไม่ต้องไปเปิดเครื่อง ยก short block ลงสองแสนหรอกตัวนี้ short block มันแสนกว่าบาทแสนไปปลายรวมค่าแรงก็สองแสนกว่า นะพอรุ่นนี้ผมก็ยกบ่อย นะใน short block ครับแต่บางทีก็ไม่ได้ถ่ายลงในช่วงแรกๆนะครับ นะในเครื่องตัวนี้ นะถ้าเกิดว่าเครื่อง overheat ฝาโก่งเสื้อบิด หรือสูบติดกระบอกเป็นรอยแหวนเป็นรอยลูกเป็นรอยส่วนมาก short block จบ แสนปลายๆรวมของเหลวรวมค่าแรงช่างมีสองแสน สองแสนสาม สองแสนสี่หมื่น ต้องโดนแล้วล่ะ นะแต่คันนี้น่าจะไม่ไม่ถึงขั้นนั้น เพราะเขาเขาคือเพิ่งขึ้นสุดมาแค่ประมาณกิโลเดียว ออกจากโรงพยาบาลแล้วมันสุดเลยแล้วเขาก็เลยมาหาเราไม่กี่ร้อยเมตร แล้วก็รีบจอดรถนะเขาพยายามจะไปต่อเหมือนกันแหละ จะเอารถกลับบ้านให้ได้บอก ก็ไม่ให้กลับจอดไว้นะฮะ ก็น่าจะรอดแหละครับปั๊มน้ำเสียก็ซื้อปั๊มน้ำไป ตัวสองหมื่นกว่าบาท ของเทียบก็ สองหมื่นหรือไงเนี่ยเดี๋ยวต้องดูราคาอีกทีฮะของแท้เท่าไหร่สามหมื่น สามหมื่นกว่ามั้งรุ่นเนี้ยหรือสี่หมื่นไม่รู้ แท้ห้างนะฮะปั๊มน้ำไฟฟ้า ก็เดี๋ยวผมมานั่งเสนอให้ท่านดูที่โต๊ะนี่แหละนะครับถ้าเขาอนุมัติ แล้วก็ทำให้เราทำ นะครับคุณก็เสียแต่ค่าตัวนี้ไป อาจจะเสียค่ารอเย็นสักสองแกลลอน เพราะเดี๋ยวต้องถ่ายน้ำออกเวลาเราถอดปั๊มน้ำน้ำจะต้องไหลลง นะฮะ นะแล้วน้ำหล่อเย็นเขารู้สึกดำแล้วด้วยคือรถไปจอดพูดง่ายๆรถปีหนึ่งใช้ไม่กี่ครั้งก็มีขี้หนูขึ้นด้วย เดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดูฮะทั้งกระดูกไก่หรือกระดูกอะไรอยู่บนเครื่องหมดเลย นะค่อนข้างเสียดายรถอะมีรถดีแล้วไม่ไม่ได้ใช้อะนะ อย่างว่านะ นะครับท่านเป็นผู้หญิงด้วยนะ ก็ อาจจะนั่งรถคนอื่นไปอะไปทำบุญไปเที่ยวอะไรรถตัวเองก็ไม่ได้ออกไง นะแล้วก็ใกล้เขาบอกใกล้โรงไก่หรืออะไรเนี่ยจอดนะครับก็มีปัญหาเรื่องหนูนี่แหละฮะ ซึ่งเป็นตัวปัญหาตัวร้ายเลย นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับนะได้รับฟังรายละเอียดจากผม นะทุกคันเดี๋ยวเราจะ ไปถ่ายที่รถ นะครับแล้วก็คงไม่มีอะไรนะวันนี้นะเดี๋ยวดูพรุ่งนี้มีรถนัด อยุธยาใช่ไหมฮะเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ รุ่นเก่าครับเบนซ์ ดับเบิลยู สองศูนย์สอง เปลี่ยนมันเครื่องน้ำมันเกียร์ แล้วก็เป็น เอฟ ซี เราเขาบอกดูเราหลายเดือนแล้วอยากจะมาทำที่นี่ไม่อยากทำที่อยุธยา นะครับ ก็เดี๋ยวจะ ดำเนินการให้นะ นัดไว้เก้าโมงเช้า เก้าโมงครึ่ง นะครับ เราก็ไปเรื่อยๆนะทำตามอาการรถแล้วก็ ถ้า หลวมๆรออะไรก็ท่านไหนที่อยากมาใช้บริการก็เข้ามาได้นะเช็คเชิงลึกได้ นะแก้ที่ไหนไม่จบก็ลองดูครับลองปรึกษาผมดู นะครับ นะอย่าไปมองว่าเฮ้ยแพงถูก นะมันอยู่ที่ปัญหาของรถคุณมากกว่า การจะแพงจะถูกมันไม่ได้อยู่ที่ช่าง นะครับ นะแล้วการที่เราจะนำรถไปซ่อมเนี่ยก็ต้องให้ช่างเขาเข้าไปแล้วเขาทำเงี้ยเขาใส่ใจ แต่เข้าไปแล้วเขา รอต้อนไม่อยากทำดองรถไว้เรียกเอาเงินแล้วท่านจะเข้าไปทำไมล่ะใช่ไหม นะ มาหาคนที่ทำดีกว่า ถูกป่ะถึงแม้ค่าแรงเขาจะแพงกว่าหน่อยแต่ผมว่าคุ้มกว่า มันไม่แช่ไงมันไม่ดองไง นะมันรับแต่ความจริง นะ ถึงรออู่ของท่านมันอาจจะถูกจริงในความคิดท่าน นะในความคิดท่านนะอาจจะถูก ใช่ไหมฮะ แต่มันอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ข้างในเยอะแยะมากมาย ผมว่า นะครับท่านอาจจะคิดอะไรที่ คิดไม่ถึงก็ได้เพราะไม่ได้อาชีพท่านนะครับฟังคนที่เขาเป็นอาชีพ แนวนี้ดีกว่า นะ ก็เขาทำมาเกือบสามสิบปีแล้วก็คงไม่หลอกท่านหรอก มันเป็นไปไม่ได้หรอก ถูกไหม นะฮะผม ผมยัง มั่นใจนะว่าการที่เปิดอู่และเป็นเจ้าของอู่เองเลยเนี่ยสามสิบปีมาแล้วเนี่ย มันมันน่าจะมีความมั่นใจระดับหนึ่งแล้ว นะอย่างน้อยผมก็ไม่ได้อัดอั้นเป็นลูกน้องใครเขา แล้วพอมาเปิดอู่ก็ได้โอกาสก็ทุบหัวทุบหัวกินเลยถูกไหมเพราะนั้นตรงนี้ตัดไป นะไม่มีไม่เคยเดินตามใครไม่เคยเป็นกระเป๋าใครและไม่เคยเอาชื่อใครมาอ้างมาเป็นลูกน้องคนนั้นคนนี้คนดังดังหรือดังไม่ดังก็ไม่รู้ พูดขึ้นมาอ้างขึ้นมาเฉยๆนะให้ดูตัวเองมี power นะคนเรามันจะทำได้ทุกอย่าง ถูกป่ะท่านลองดูข่าวในทุกวันดิ ใช่ไหมที่ออกมาแต่ละคน ก็ดีๆนั่นแหละร้ายๆนั่นแหละนะ นะเล่นละครได้เนียนไหมล่ะ เนียนเอาเงินประชาชนไปอ่ะทั้งนั้นน่ะถูกไหมเพราะนั้นมันบอกไม่ได้หรอก นะ ว่า ว่าคนจะไม่แอบอ้างชื่อคนนั้นคนนี้ลงเฟซดูน่าเชื่อถือมันไม่เกี่ยว มันเกี่ยวกับรายวันการทำงานแต่ละคันละคันมากกว่าผมว่า นะเดี๋ยวนี้ ดูตรงเครื่องแต่งกายดูคำพูดมากก็ไม่ได้ เขียนใน Facebook สวยหรูก็ไม่ได้ นะมันต้องดูให้มันลึกลงไปอีก นะครับโอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe นะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอู่แชร์ออโต้ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับเป็นกำลังใจให้เราช่วยกดเราด้วยครับสวัสดีครับ